แดนจับคนขับเรือสปีดโบ๊ทจังหวัดสตูลที่ลักลอบขนไอซ์ 30 กิโลกรัมมากับเรือค่ะ เพื่อจะส่งต่อให้กับเครือข่ายยาเสพติดบนฝั่ง ก็คาดว่าเตรียมที่จะส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 แต่ถูกตำรวจจับกุมได้ก่อนค่ะ ไอซ์ 30 กิโลกรัมบรรจุอยู่ในถุงชาสีเขียวห่อละ 1 กิโลกรัมจำนวน 30 ห่อ ถูกตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ยึดเป็นของกลาง หลังเข้าจับกุมนายอับดุลอาซีด หมันยามีน ได้บริเวณชายฝั่งทะเลบ้านหาดไซยาหมู่ที่ 2 ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูล ขณะที่ขนไอซ์จำนวนดังกล่าวมากับเรือสปีดโบ๊ทเพื่อให้เครือข่ายยาเสพติดอีกทอดหนึ่ง ทั้งนี้ก่อนเข้าจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีขบวนการค้ายาเสพติดจานลำเลียงไอซ์มาทางเรือ จึงได้นำกำลังไปดักซุ่มบริเวณชายฝั่งบ้านหาดทรายยาว ต่อมาพบนายอับดุลอาซีดนำเรือสปีดโบ๊ทมาจอด จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้น พบบริเวณห้องเก็บของในเรือมีแกลลอนขนาดใหญ่ 2 ใบ ซึ่งเมื่อผ่าออกมาดูก็พบไอซ์จำนวนดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ใบละ 15 กิโลกรัม จึงยึดไว้เป็นของกลางค่ะ ขณะที่นายอับดุลอาซิสสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากเครือข่ายยาเสพติดให้นำไอซ์จำนวนดังกล่าวไปส่งให้กับเครือข่ายบนฝั่ง โดยได้รับค่าจ้าง 50,000 บาทค่ะ ก็คาดว่าไอซ์ล็อตนี้ เครือข่ายยาเสพติดอาจจะส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยึดเอาไว้ได้ก่อนค่ะ